อ่ะครับผม ก็มาต่อกันใน part นี้นะครับ น่าจะเป็น part ที่สี่แล้วนะครับ ก็ จะทำการตรวจเช็คซ่อมในชุดนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะทำการวัดเหมือนเดิมนะครับ เออเมื่อกี้ขอลองไล่ดูก่อนนะ วัดโอห์มอ่าช็อตอยู่ ตรงนี้มานะครับ อืมกาวมันมาลงไหน กาวมันมาลงอ๋อมันมาลงลายนี้เลยนี่นะครับลายใหญ่ๆนี้นะครับคือกาวของมันนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคผมก็จะวัด เอาสายแดงจิ้มไว้ที่กาวของมันนะครับ ที่ด้านที่เป็นไฟนะครับด้านที่เป็นไฟวัดแล้วขึ้นแบบนี้นะครับไล่มานะครับ ปั๊บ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 ขึ้นมาอ่ามันมาเข้าหา ไอ ซี ชุดนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่รู้ว่าอะไรเสียนะครับเราสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ ลอยนะครับ ผมจะทำการลอยตรงนี้เอาก่อนนะครับเพื่อจะวัดชุดชุดที่มันจะมาหา buffer ว่ามัน ช็อตหรือเปล่านะครับมันช็อตอยู่ชุดนี้หรือว่ามันช็อตอยู่ฝั่งนี้นะครับหรือช็อตอยู่ไดโอดตัวนี้นะครับหรือ C ตัวนี้นะครับอ่าลอยก่อนนะครับขออนุญาตนะครับทำงานคนเดียว ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นี่นะครับ ทำการลอย โดยลอย jumper นะครับแยกนะครับว่า ให้มันเป็นส่วนคนละส่วนกันแล้วเราจะทำการวัดโอห์มหานะครับ ดูนะครับก็ สายสีแดงจับที่เดิมนะครับ สีดำมาจับที่ปลายไดโอดเหมือนเดิมนะครับ ปั๊บ อ้าวไม่ขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ตรงที่ลอยเนี่ย ข้ามมาหาฝั่งไดโอด C ตัวนี้หรือมาหา buffer คือไม่มีตัวช็อตแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองจิ้มให้มันรวมกันก่อนนะ ปั๊บนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองวัดฝั่งนี้ครับ น่าเห็นไหมขึ้นสุดเลยนะครับโอเคเรารู้แล้ว ว่ามาตรงนี้ไม่มีวงจรต่อแล้วนะครับน่าจะขึ้นมาหา ไอ ซี สองตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการลอย ไอ ซี ตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวใหญ่ก่อนนะครับ เพราะตัวเล็กนี่จะจะไม่ลอยนะครับตัวเล็กจะไม่ลอยแต่ว่า มันมีอะไรบ้างนะครับดูก่อนนะ มันมี ตัวใหญ่ตัวเล็กนี่มันจะทำยากสักหน่อยนะครับมันต้องใช้แหนบคีบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการเช็คดูนะครับ อ๋อมีมี C ด้วยสองตัวด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเห็นไหมสีฟ้าใหญ่ๆสองตัวนี้ นี่ตรงนี้กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยอ่านี่สองตัวนี้นะครับข้างในนี้นะครับสองตัวนี้นะครับ ที่อยู่ลายวงจรเดียวกันโอเคผมจะทำการลอยอ่า C สองตัวนี้ด้วยแล้วก็ ไอ ซี ตัวนี้นะครับลองดูนะครับ ลอยดูนะครับว่าไฟจ่าย ไอ ซี ไอ ซี มันช็อตเองหรือเปล่านะครับ อืม ผม เจอมาทุกรูปแบบนะครับ ทั้ง C ช็อต ทั้ง ไอ ซี ช็อต ทั้งปิ้นแบบ มันรั่วเองก็มีนะครับ อ่า ยกขึ้นแล้วนะครับ ไอ ซี ช็อตไหมเอ่ย ขา ฝั่งซ้ายสุดมันเอามาลงกาวลายนี้นะครับ ด้านขวา มาจากลายไฟนะครับ อ่า วัดดูก่อน อ้าว ไอ ซี ไม่ช็อตนะครับผม วัด วัดจากลายวงจรเดิมก่อนนะครับ เทียบกับกาว อ่า ขึ้นสุดเลยนะครับผม ขึ้นสุดเลย เดี๋ยวทำการลอย ลอย C ก่อนนะครับ บางทีผมเจอบ่อยอยู่นะครับ C พวกนี้นะครับ มีสองตัวใช่ไหม ผมลอยขา ตัวละหนึ่งข้างนะครับ โอ้ ควันเยอะสักหน่อยครับ อุปสรรคการทำงานนะ เพราะว่าทำงานคนเดียวด้วยครับ เปิดพัดลมก็กลัวมันจะเข้าไมค์ด้วยนะครับ อ่า ผมลอย C แล้วนะครับ ไอ ซี เราวัดแล้วไม่น่าจะเสียนะครับ ปั๊บ วัดที่ลายวงจร อ่า นี่แบบนี้เรารู้เลยอะไรเสียนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปั๊บ ขึ้นมา เดี๋ยวมาดูครับ สองตัวนี้ C สองตัวนี้ตัวไหนจะเสียนะครับ วัดที่ขา C ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ มาดูขานี้นะครับ อ่า นี่ไงเราเจอแล้วนะครับ อ่า โอเค เราเจอแล้วนะครับ นี่หน้าตาของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ C ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ โอเค ผมจะทำการถอดออกมานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ โอเค ใน part ต่อไปนะครับผม